เฮ้ยแดคูล่า
กินใบพุทราด้วยนะ
มองหน้าเราด้วย
ยิ้มสิยิ้มสิ บอกมันยิ้มใส่กล้องหน่อย
โว้
โว้โว้โว้ เราน่าจะรีดนมวัวนะ
อืม
เออ
อันนี้ไม่ใช่พันธุ์วัวนม อันนี้เลี้ยงกินเนื้อ
อ๋อ
น้องแพรเป็นไงบ้างครับชอบวัวไหม
ใช่ฟันหายไปแล้วสองสี่
โชคจริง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 
โอ้ นกไปฝูงเลย
โอ้
โอเค bye bye นะ
เดี๋ยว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 เอาคุณมานั่งทำอะไรตรงนี้ครับผม
อ๋อมานั่งชมผักกระแยง
อ๋อนี่ผักกระแยงที่คุณปลูกใช่ไหมนี่
อันนี้
อืม
เด็ดมาปลูกจากกระถางโน้นขยายมาตรงนี้ขึ้นแล้วนะคะ มันชอบน้ำอยู่ตรงไหนก็ได้ที่มีน้ำขึ้นได้ดี
อืม
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย